Very warm welcome to you on what is, of course, a truly special day in this part of the world.
สวัสดีครับ ก็ขอนำ ทุกท่านนะครับเข้ามารับ ชมเกม จำลองการ แข่งขันครับศึก บอลพรีเมียร์ลีกครับประจำสัปดาห์ฤดูกาล 2025-2026 ครับ
It is Derby Day, rivalry so deeply entrenched into the history of sport in this land.
ลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับอาร์เซนอลครับเปิดเอ มิเรตสเตเดียมครับ พบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับวันนี้ก็ผมแอดมิน Plern Zone ครับทำหน้าที่ฝึกพากย์บรรยายเกมในวันนี้ครับ
Opinions, divides families, divides just about anything that can be divided.
และคู่นี้ครับ แข่งขันจริงในวันที่ 23 พฤศจิกายน
The game itself lasts just 90 minutes, but its repercussions carry on for months and years
ครับ เวลา 23:30 น. ครับ ตาราง คะแนนตอนนี้เนี่ยเป็นอาร์เซนอลครับจ่าฝูงครับ 11 นัด
With red and white, a sea of Arsenal,
26 คะแนนครับ สเปอร์อันดับ 5 ครับ 11 นัดมี 18 คะแนนครับ
just as you would anticipate.
สถิติการเจอกันนะครับของทั้ง2ทีม 5 นัดหลังสุดเนี่ยเป็นอาร์เซนอลชนะไป 3 ครั้งครับสเปอร์ชนะ 1 แล้วก็เสมอ 1 ครับโดยเกมล่าสุดเนี่ยเป็นสเปอร์ครับเอาชนะอาร์เซนอลได้ 1-0 ครับเป็นแมตช์อุ่นเครื่อง เดี๋ยวมาดู line up กันครับของผู้เล่นทั้ง 2 ทีมครับ เริ่มกันที่ทางฝั่งอาร์เซนอลเจ้าบ้านกันก่อนนะครับ ฟอร์มนี่กำลังร้อนแรงนะครับ อาร์เซนอลครับมาในแผน 4-1-2-3 ครับ
Be in the circumstances, feel the rivalry.
หน้าเป้าเป็นโยเค เรสครับซ้ายเป็นทรอส
Well, I think we know what we're in for, but that
ซาขวาเป็นซาก้าครับตัวรุกเป็นเอ เซ่ครับตัวรับ
circumstances don't exist when
เป็นดิแคนไรท์กับ
these two meet.
ซูเบเมนดี้ครับส่วน
Losing
สเปอร์ครับ
really is an option. Make this another intense, feisty clash that should keep everyone on edge.
4-2-1-3 หน้าเป้าเป็นโคโรมูอา นี่ครับซ้ายเป็นเบนจอห์นสันครับขวาเป็นกรูสตัวรุกเป็นซาบิซิมอนครับ
It's nervous than the players to me.
ก็ 11 ผู้เล่นจริงชุดเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Derby, atmosphere, angst,
ครับสเปอร์ครับ
quite telling. There's nothing riding on this.
คู่นี้เนี่ยเตะกันอีกทีนึงคือ 2 สัปดาห์ข้างหน้านะครับ เกมเริ่มครับเป็นอาร์เซนอลครับเขี่ยลูกเล่นก่อนบุกจากซ้ายไปขวาครับมาในชุดสีแดงครับสเปอร์
We're underway.
ทีมเยือนชุดสีขาว บอลอยู่ที่ดิแคนไลท์ครับ
Rice. Calafiori.
นักเตะที่บาดเจ็บเนี่ ย
Loose ball, who's going to get there?
2 สัปดาห์ข้างหน้าก็คาดว่า
Foul? Yes, the referee's given it.
อาจจะ หายทันครับ ไมาจะเป็นโยเคเรสเอยของอาร์เซนอลเองครับ โอ้โหโดนชนลูกนี้ครับ คริสเตียนโรเมโรครับ เล่นมาสั้นๆครับเปโดรปอโรครับ มิกกี้ฟานเดอร์เบนทางขวาครับ
Romero.
โรเมโรออกมาที่เบนเทนคู
Bentancur. Paulinho.
จาปาเรนยาครับออกขวามาที่เปโดรปอโร
Played back in.
กรุสซาบี้ซิมอนพลิกแล้วจ่ายมาจอห์นสันซัด
It's Johnson!
จังหวะนี้ครับ
Very well to get to that. Well, it's just
จอห์นสันได้ยิงก่อนนะ ครับ
the keeper. He just received an A+ grade.
ลูกนี้นี่ซัดจากนอกกรอบครับ เป็นแอสซิสต์ของซาบี้ซิมอนครับ เรายิงจังหวะเดียว รายาเซฟไว้ได้ครับ อาร์เซนอลในเกม ก่อนหน้านี้เสมอซันเดอร์แลนด์มา 2-2 นะครับก่อนพักเบรกทีมชาติ ส่วนสเปอร์ก็เสมออาร์เซนอล ขออภัยสเปอร์เสมอแมนยูไนเต็ด 2-2 เช่นกันครับ
Messi with the clearance.
ก็เสมอมาทั้งคู่นะครับ ซาก้า สาดทิ้งมาครับไม่ผ่านครับ มิกกี้ฟานเดอร์เบนโอ้โหจังหวะสุดท้ายเป็นดิแคนไรท์ครับ ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอาเซน่อลเนี่ยฟอร์มโคตรดีครับแต่ว่าไม่มีถ้วยรางวัลเลยครับ
That is lovely footwork.
สวนทางกับสเปอร์ครับ
Spence.
เล่นไม่ดี แต่ว่า
Main strength, too strong for his opponent.
ได้ยูโรปาลีกครับ ฤดูกาลนี้ครับเป็นฤดูกาลที่
Ball through needs to be good here.
น่าจะเหมาะสมที่สุดอาเซน่อลเลย ครับ
He's left his man.
พรีเมียร์ลีกเสียประตูน้อยมากครับ
He's going after it.
เสียแค่ 5 ประตูเองครับถือว่า เกมรับนี่เหนียวแน่นมากๆอาร์เซนอลมาครับจังหวะนี้ทรอสซา
Spread out wide. Eze.
เอเซ่
Out to the right.
ไล่มาทางขวาครับทิมเบอร์ไหลมาที่ทรอสซาหาช่องแล้วสัดลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0ครับอาร์เซนอลขึ้นนำครับ
Trossard. He's gone for Arsenal!
ประตูจากทรอสซาครับนาที 11 ครับ โอ้โหนี่หาช่องยิงจนได้นะครับแล้วลูกนี้ก็จบด้วยทรอสซาครับ
Can give the keeper a little sympathy here because I think he might have been slightly excited.
เจ้าตัว เนี่ยก ระชากลากเลื้อยไปก่อนนะครับก่อนที่ จะ
However, credit where it's due, it's lovely finish from a tight spot.
สับไกยิง จังหวะนี้ครับ นี่ครับ บอลอยู่ตรงเส้นหัวกะโหลกแล้วยิงเลยครับลูกนี้ บอลเนี่ยน่าจะโดนบังนะครับสำหรับ วิคาริโอครับด้านหน้าเนี่ยเป็นมิกกี้ฟานเดอร์เบนนะครับน่าจะบังจังหวะนี้เนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนี่ครับ โดนทั้งโยเคเรสโดนทั้งฟานเดอร์เบนบังครับ1-0ครับอาร์เซนอลขึ้นนำแล้วครับ11 นาทีเท่านั้นเอง ครับ
Very much that this was in the script.
โรเมโรครับให้มาเบนแทนคู ออกมาทางซ้ายที่
Spence.
เดสเปนครับ เดสเปน มาที่เบนแทนคู
Bentancur.
จอห์นสัน ซิมมิน ซาบิซิ มอนครับ
It's broken loose. Just to point out, Peter, that fullbacks are quite high.
ทรอสซาคืนหลัง มาครับ
Well, what are they trying to achieve?
บอลอยู่ที่
Well, it's obviously a move to push the opposition wide men back and give them more to think about.
คาราฟิโอรี่ ครับ คารา ฟิโอรี่ ให้มาที่กาเบรี ยล คืนมาที่คาราฟิโอรี่ครับเปลี่ยนแกนมาทางด้านขวาที่ทิมเบอร์
Calafiori. Ball needed to be better there.
จังหวะมงมาก็ไม่ได้เปรียบครับ
It's a wasted chance.
เข้าทางสเปอร์ครับคูดุส
To come up with a better ball.
โคโรมูอานี่ครับ
Oh, that just required a bit more oomph to reach its target.
ให้มาที่ปาเรน ยา ทางขวามีปอโรครับ ปาเรนยาไหลมาโอ้โหใจคูดูสยิงไม่
Well defended, that had to be done.
ได้ครับ เอเซ่ขึ้นมาแล้วบอลอยู่ที่ซาก้า
Could have been in, just needed a better final ball.
ไหลมาโยเคเร สแหมจะปาดทาง ซ้ายทรอสซาไม่ทันครับ
That was just poor decision-making and a weak execution.
ชาบี้ซิมอนครับ ให้มาที่เปโดรปอโรครับ ปอโรเสีย
You see, battles to win it back.
บอลตรงกลางสนาม เอซอนตัดเกมได้ครับเอเซ่ มาที่ทรอสซา
Trossard.
หมาอาร์เซนอลมาอีกครั้งนึงครับออกซ้ายบ้างครับทางนี้เป็นเอ
He's got options out wide.
เซ่ครับ เอเซ่โยนมาแล้วโขกไม่ได้ครับ
He's there to cut it out.
บอลเป็นของสเปอร์ครับ
Spence.
สเปน มิกกี้ฟานเดอร์เบนครับคริสเตียนโรเมโร
Romero.
ให้มาที่ ปาริญญา
Anything between the sides.
เบิร์นออกขวามาครับเปโดรปอโรครับ
It's 1-0.
ปอโรไปได้ครับจังหวะนี้ไม่ฟาวซาบี้ซิมอนโดนเตะลูกนี้เป็นสเปอร์ได้ฟรีคิกครับ
Simons.
เป็นจังหวะเอเซ่ครับ โอ้โหโดนทั้งเอเซ่โดนทั้งทรอสซาครับ ฟรีคิกของสเปอร์ครับ
Trossard is being told in no uncertain terms
เปโดปอโรครับจะโยนเข้ามา
this will be his final game.
เปิดเข้ามาลูกนี้ก็เลยไปหมดครับเข้ามือของ
To
ดาวิดรายาครับ
suffer the consequences.
สาดยาวขึ้นหน้ามาโอ้แล้วแม่นด้วยครับ โยเคเรสให้มาที่เอเซ่แล้วไหลมาทางขวาบุคโยซาก้าหลุดแล้วลูกนี้พลิกแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ2-0ครับ บุคโยซาก้าครับโอ้โหสวนกลับลูกนี้เป็นประตูเลยครับ
And they're
โอ้โห เป็นจังหวะสวนกลับของอาร์เซนอลนะครับสเปอร์เนี่ยบุกขึ้นมาแท้ๆครับแต่ว่าไปเสียบอล
That's just a great finish.
แล้วต้อง ให้เครดิต
It's down to very clever movement.
คนจ่าย นะครับเป็น
You can see this has been
ดาวิดรายาครับออกบอลเร็วครับ
He knew exactly what he wanted to do, and it all came good.
โอ้แล้ว จ่ายบอลแม่นมากครับ เดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีครับบอลเนี่ยมาจากสามประตูนะครับ นี่ครับไหลมา แล้วออกมาทางเอเซ่แล้วโอ้โหเอเซ่นี่แทงทะลุช่องเลยครับ แล้วซาก้ายิงยัดเลยครับเรียบร้อยครับ ริคาริโอก็ช่วยไม่ได้ครับ นี่ครับจังหวะที่ สามประตูเปิดมาครับ โอ้แล้วดูลูกนี้ครับ โอ้โหจ่ายทะลุช่องเอเซ่นี่แบบโอ้โห ทะลุตรงกลางเลยครับแล้วยิงสวนลูกนี้เรียบร้อยครับ 2-0 ครับอาร์เซนอลขึ้นนำครับโอ้โหนี่ไหลสกอร์ไหลไปไกลแล้วครับ
Arsenal get themselves a two-goal cushion.
ไมกี้ฟานเดอร์เบน ครับให้มาที่โรเมโร
That second goal is such a
โอ้โหบัง ลูกนี้
he's fouled him there.
ซาบิซิมอนครับออกมาทางขวาเปโดปอโร ครับ ปอโรเปิดมาติดครับจังหวะนี้เป็นบอลทุ่มครับขอไปครับเป็นเตะมุมครับ ของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ เปิดมาลูกนี้ไม่ได้โขกเลยครับ
It away. Come loose. It's wrestled off the ball.
สุมดี้คืนมาที่ซาลิบา
Rice.
ดิแคนไรท์ออกมาทางด้านซ้ายบ้างที่กาเบรียลครับ
Hoists it forward.
เอเซ่ เซมาที่ทรอสซา
Trossard.
โยเคเรสครับทางซ้ายมีคาราฟิโอรี่หา
Oh, sweet feet.
ช่องแล้วโดน
Oh, looks like he's been taken out there.
เตะล่วงไปผู้สินไม่ว่าอะไรครับ บอลยังเป็นอาร์เซนอลทรอสซาพลิกแล้วยิงลูกนี้ติดบล็อกครับ เปิดมาก็ยังติดครับอ้าวโยเคเรสได้ยิงโอ้โหจังหวะเอ้าซ้ำเรียบร้อยครับ 3-0 ไปเลยครับโอ้โห ไปกันใหญ่เลยครับอาร์เซนอล
To run away with it.
ขึ้นนำสเปอร์ไป 3-0 ครับจากวิกตอร์โยเคเรสนาที 34 ครับ
He was really
โอ้เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับจังหวะนี้
and he has his reward.
โยเคเรสยิงจังหวะแรกครับเซฟไว้ได้ก่อนนะครับ
That's just pure predatory clearance.
แล้ว
It's not so much the finish, but the way he read the situation and Nobody else was even close to it.
ตามซ้ำดาบ 2 ก็ไม่ พลาดครับ โอ้โห 3-0 ไปแล้วนะครับเพิ่งจะครึ่งแรกเองครับผ่านครึ่งชั่วโมงไปเองครับ
It's fantastic.
นี่ครับซัดลูกนี้แล้วเปิดเข้ามานี่ครับ ยิงจังหวะแรกติดครับแล้วก็ซ้ำดาบ2โอ้โหโรเมโร่ครับไม่เห็นนะครับ เอาโยเคเรสไม่อยู่นะครับ นี่ครับ จังหวะเคลียร์ของโรเมโร่ก็เคลียร์ไม่ดีครับ ไปติดหลังทรอสซาแล้วเด้งมาหาโยเคเรสได้ยิงนะครับ ยิงติดบล็อกสามประตูแล้วซ้ำเข้าไปครับ3-0ครับ โอ้สกอร์นี่ ขาดลอยเลยครับ
Three without reply. This is becoming a stroll.
ฟานเดอร์เบนครับให้มาเบนเทนคู
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition looked completely stunned.
โอ้ต้องดูครึ่งหลังเลยครับว่าโทมัส แฟรงค์นี่จะแก้เกม
I'm not sure they can gather themselves.
ยังไงครับ กูรูสออกทางขวาบ้างครับ
He's got the ball, he's got the space.
เปโดปอ โรล็อกสวยครับ ปอโรให้มาซีมอนซัดลูกนี้โดนเสียบแล้วยิงลูกหนาแล้วครับไล่มาเป็น1-3ครับจากครูซครับ
Well taken goal.
เอาละครับ สเปอร์ยิงคืนมาได้ไวครับนาที
It could be a lifeline. Two more needed.
36เท่านั้นเองครับ2นาทีต่อมาครับสเปอร์ไล่มาเป็น1-3ครับ
At his razor sharp best there.
แหม อาร์เซนอลก็ อด เก็บ clean sheet เลย
Look, there's only one player who merits all the praise for that.
ครับแหมเกมนี้
Not only did he finish it, but his instincts for being where he was.
ตั้งแต่เสียประตู นี่ก็
Absolutely top notch.
เสียเรื่อยๆเลยครับเสียซันเดอร์แลนด์ไป2ลูก เสียสเปอร์ต่อครับ ดูซัดลูกนี้ก่อนนี่ครับโอ้โหแล้วได้จังหวะซ้ำเหมือนกันครับ จังหวะคล้ายๆกับโยเคเรสเมื่อสักครู่นะครับยิงจังหวะแรกแล้วก็ซ้ำดาบ2ครับ เอาแล้วเป็น1-3ครับช่องว่าง2ประตูครับแล้วเวลายังเหลือ ตั้งครึ่งหนึ่งครับ
So is this the start of a comeback?
ดูว่าจะกลับมาได้หรือเปล่าสเปอร์ครับ
Gabriel.
ดิแคนไรท์ให้มาเอาโยเคเรสมาทรอสซายิงไกลลูกนี้มาข้ามคานไว้ครับ
Trossard caught it well enough.
เป็นจังหวะของอาร์เซนอลได้ยิงครับ
He's got covered.
เป็นทรอสซาได้สับไก่ยิงลูกนี้แต่ข้ามคานไปไกลเลยครับ ยังไม่ได้ใกล้เคียงเลยครับ ตั้งเตะจากประตูครับวิคาริโอ เปิดยาวมาลูกนี้โคโรมัวนี่มงเช็ดมาครับ
Simons
แล้วกระดกมาครับซิมอนแหมไม่ถึงค
takes the long option.
รูซก็เสร็จคาราเฟโอรี่
Through ball is intercepted.
ระยะเปิดเบิ้ลขึ้นมาครับเป็นบอลของสเปอร์จอห์นสัน ปารินยาครับคูรูสออกทาง ขวา
Towards the flank.
เปโดปอโรแล้วโคโรมานี่นี่
Really good feet from him.
กวักมือเรียกเพื่อนแล้วครับ ไปที่จอห์นสันพลิกสวยครับจอห์นสัน
Johnson not easily shrugged off the ball.
ออกบอลมา ที่เบนเทนคูทางซ้ายเพื่อนรอที่สเปนครับสเปน
Bentancur.
แหมไปไม่ได้ครับสเปอร์นี่ต้องวนกลับหลังอีกแล้วครับโอ้โหบุกไม่ขึ้นครับ มิกกี้ฟานเดอร์เวนครับ ให้มาเป็นครูตอกส้นมาสวยแล้วเป็นคูดูพิกโคโรมัวนี่ โรมัวนี่พลิกมาจอห์นสัน
Here's Johnson.
มาที่สเปนยังไงครับสเปนหาช่องสเปนผลเสียบลูกนี้แล้วครับฟรี
Johnson out to the wing.
คิกลูกนี้ครับ
Dangerous area.
ใบเหลืองหรือเปล่าครับโอ้โห
Ref been lenient here.
ดิแคนไรท์
Can they get too many more chances?
แม่รอดตัวไปครับ แล้วก็มาดูฟรีคิกลูกนี้ก่อนครับของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ จะได้หรือเปล่านะครับจะไล่มาเป็น 2-3 หรือเปล่าลูกนี้จากเปโดปอโรครับ เปโดปอโรอยู่ที่บอลแล้วซัดลูกนี้ติดกำแพงจาลินย่าซัดไกลลูกนี้โอ้โหเกือบเข้าครับ ช่วงท้ายครึ่งแรกนี่เป็นบอลของสเปอร์ครับ
Well, they're being made to force the issue, but they need to be patient and a little more composed.
ดูซัดลูกนี้ แหมหลุดเสาออกไปครับจาปารินย่า เปอร์เซ็นต์ของบอลเนี่ยสเปอร์เหนือกว่านะครับแหมช่วงท้ายเกมนี่ ช่วงนาที36จนถึง 45นี่
Timber.
เป็นบอลบุกของสเปอร์ล้วนๆครับ ถึงแรกทด3นาทีครับ ให้มาลูกนี้ก็ไม่ถึงครับสเปนคืนมา
Johnson.
ครับสเปอร์มาใหม่ครับ มิกกี้ฟานเดเวนให้มาที่โรเมโร นาทีสุดท้ายครับทดเจ็บครับครึ่งแรกโดน ยาวเลยครับจังหวะนี้บอลไม่ถึงเลยครับ
Romero plays it forward.
แล้วจบครึ่งแรกครับ3-1ครับอาร์เซนอลขึ้นนำสเปอร์ไปก่อนครับจากทรอสซาซาก้าแล้วก็โยเคเรสครับ
A very coherent game plan,
สเปอร์เนี่ยยิงคืนมาได้ 1 ลูกจากคูดูส
they continue in the second
นี่ครับโอกาสยิงเนี่ยถือว่าสูสีนะครับ
see the margin.
6-5 ครับ
Arsenal
ก็ต้องไปดูครึ่งหลังกันต่อครับอีก
a 3-1.
45 นาทีครับ
And the second half gets underway.
โอ้สเปอร์ส่งริชาร์ดิสันลงมาครับ
Cole.
มาครับจังหวะนี้โคโรมูอานี่พลิกแล้วโอ้ยโดนชนล่วงไปครับ
Looking to get within range.
ยังไงก่อนครับจังหวะนี้
Not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did there.
กาเบรียล มาที่ดีแคนไลท์
A couple of his teammates were
เทเรนทิมเบอร์ครับ ทิมเบอร์
Timber sledges it towards the other side.
โยกมา ทางซ้ายโอ้แล้วแม่นด้วยครับคาราฟิลลี่ได้บอล จังหวะนี้ให้มาที่ไลท์ครับโอ้แล้วเบิ้ลมาสวยคา
Look at the defender bombing forward.
ราฟิลลี่ปาดเข้าในแล้วโขกไม่ได้
Clear.
ริชาร์ลิสัน ให้ มาที่
Arsenal making a fresh attempt to release someone in behind from back to front,
เบเทนคูครับ ออกซ้ายโดน เสียบ เล่นต่อเขาดูได้เปรียบครับ
and this is something different.
มิกกี้ฟานเดเวน ให้มาที่โรเมโร
Romero.
ปาริญญา
And it's played forward.
โอ้ทางขวามา2ตัวครับ เปโดปอโรให้มาที่คูดูส คูดูสจ่ายมาริชาร์ลิสันซัดลูกนี้แหมเบาเกินไปครับ แล้วรายาออกบอลเร็วครับมาที่ซาก้าซาก้าไปแล้วเอเซ่โอ้โหจ่ายเสียเองครับ
Simons.
ซาบิซิมอนครับให้มาที่ริชาร์ลิสันทางขวา
Simons.
ซิมอนยกมาริชาร์ลิสันพลิกแล้วยิงเอาเรียบร้อยครับ2-3ไม่ล้ำหน้าครับ
The second half
โอ้โห super sub ครับลงมาเมื่อสักครู่ครับ
spectacular style.
โอ้ยดูลูกเปิดของชาบิซิมอนก่อนครับโอ้โหลูกนี้ต้องให้เลยครับ
Looking back at that
โอ้ยกข้ามหัวไปเลยครับเดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีนึงครับ
and decisive and
นี่ครับเป็นบอลของ ซาบิซิมอนนี่ครับเห็นแล้วครับริชาร์ลิสันขึ้นมาแล้ว
finish,
โอ้โหพักหนึ่งจังหวะแล้วยิงลูกนี้ครับกาเบรียลก็ไม่ทันครับ
Only two
ขอไปซาลิบาครับตามมาประกบก็ไม่ทันลูกนี้
Would have been go on and make yourself a nuisance and see if you can snatch a goal.
นี่ครับโอ้โหยกซา บิซิมอนครับ
Mission accomplished.
60 ล้านปอนด์สเปอร์ซื้อมาครับไลซิก แล้วครับ2-3ไม่แน่ไม่นอนแล้วก็อาร์เซนอลครับโอ้โห เสียประตูง่าย เกินครับ
This is threatening to become a really good game.
วิลเลียมซาลิบาให้ มาที่ดิแคน
Well, I think they probably needed an early goal in this one just to give them the confidence to push on and look for an equaliser.
ไรท์ ซาก้า จอร์แดนทิมเบอร์มาแล้วครับริมเส้นเปิดมาเปิดอ้าวจังหวะนี้ครับแหมมงสกัดของปาเรนย่าครับ
Going
เกือบเข้าประตูตัวเองครับ อาร์เซนอลได้เปิดมุมครับดิแคนไลท์เล่นสั้น
Played it short.
คาราฟิลลี่เปิดมาติดบล็อกเป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ
Any better luck this time round?
เปิดมุมครับดีแคนไรท์เปิดมุมครั้งที่2เปิดมาลูกนี้โขกไม่ได้ ยังเป็นบอลอาร์เซนอลครับคาราฟิลลี่ถึงบอลก่อน คาราฟิลลี่ให้มาดีแคนไรท์
Rice.
ไรท์เปิดมาทางซ้ายเอเซ่หาช่องแล้วจังหวะนี้ยังไงครับเอเซ่โดนกระแทกลูกนี้ไม่ฟาวด้วยครับ
Rice spreads it towards the left. Way up and away.
แล้วบอลยังไม่ออกครับมาต่อครับกาเบรีย
Decent progress down the left.
ลมาเองครับกาเบรียลสุดเส้นแล้วยังไงครับแหมไม่เปิดให้เพื่อนทักทีครับ
He's got options in the box if he gets his head up.
กาเบรี ยลเปิดมาติดบล็อกเป็นบอลทุ่มของอาร์เซนอลครับ เปลี่ยนตัวครับเป็นมาติสเตลลงมาแทนโคโรมูอานี่ครับสเปอร์เปลี่ยนศูนย์หน้าครับ
For a change of personnel.
โอ้บอลกำลังเข้าที่เข้าทางครับตามแค่1ประตูเท่านั้นเองครับ
Himself well and cuts it out.
จากนำ3ลูกนะครับอาร์เซนอลนี่โดนไล่มาเป็น 2-3 แล้ว
Bentancur
เบนคูให้มาที่ริชาร์ดิสั
goes looking.
นมาที่สเปนครับ
Spence.
ตรงกลางมีคูดูสอ้าวมาติสเตลพลิกแล้วยิงโอ้โหจังหวะนี้ก็เบาไปครับ แล้วรายาออกบอลเร็ว
Really
โอ้ก็ไม่พ้นครับ
defence then. A magnificent effort.
จังหวะนี้เป็นสเปอร์มาอีกรอบหนึ่งครับเปโดปโรสเปอร์มา5ตัวนะครับซิมอนออกขวามาเปโดปโรเปิดมาเตวโขกลูกนี้โอ้โห super save ครับ โอ้โหรายาปัดไว้ได้ครับ โอ้ทิศทางนี่คือตรงกรอบแล้วด้วยครับ โอ้ปัดออกไปครับจังหวะนี้แล้วสเปนโดนเก็บจากด้านข้างครับแหม
It's got the better of him this time, but I'm sure he'll go again.
แล้วเปลี่ยนตัวครับบิซูม่าครับลงแทนปาเรนยาครับเปลี่ยนมิดฟิลด์ตรงกลางเลยครับ
Change here.
ต้องเสริมแดนกลางเพิ่มครับสเปอร์นี่ขยับตัวสำรอง2ตัวนะครับเป็นตัว
Timber Rice
เกมรับกับตัวรุก 1ตำแหน่งครับ
is on the aim of really unwanted attention.
กาเบรียล
Yeah, and they've made him a clear target of their focus to keep him as quiet as they possibly can.
ขืนหลังมาที่รายา 20 นาทีสุดท้าย ครับอ้าวจังหวะนี้เป็นสเปอร์อ้าวมาติสเตลหลุดแล้วยิงลูกนี้อ้าวเรียบร้อยครับ 3-3 ครับโอ้โห มาติสเตลครับลงมาเมื่อสักครู่ครับ นาที 70 ครับยิงตีเสมอให้กับสเปอร์ 3-3 ครับโอ้โหนี่โมเมนตัมมันเปลี่ยนจริงนะครับ
Well, you know, thinking about that, I think it
อาร์เซนอลเนี่ย 30 นาที แรกคุมได้หมดเลยนะครับ
because it
โอ้โหใครจะไปเชื่อครับว่า
ball from back to front. They really
จาก 3-0 ตอนนี้เป็น
too.
3-3 ไปแล้วครับ สเปอร์เนี่ยมา ได้ตั้งแต่นาที36แล้วยาวมาเลยครับ ตั้งแต่นาที36เนี่ยอาเซน่อลเนี่ยแทบจะไม่ได้บุกสเปอร์เลยครับโอ้โหนี่คนละเรื่องเลยครับ ดูครับหลุดแล้วยิงเลยจังหวะเดียวเรียบร้อยครับเอาละครับโอ้โหไม่แน่ไม่นอนแล้วเวลาเหลือประมาณ20นาทีด้วยครับ แล้วสเปอร์ตามตีเสมอ 3-3 นี่ถ้าใครดูตั้งแต่ครึ่งแรกนี่ยังงงเลยครับว่า นำก่อน 3-0 แล้วมาโดน 3-3 ได้ยังไงครับแม่ อาร์เซนอลนำแค่34นาทีเท่านั้นเองครับโอ้โหที่เหลือนี่เป็นของสเปอร์หมดเลยครับ
This has become one superb game of football. Oh, look, Peter, I was on the fence before the ball was kicked, and
เอา ต่อครับ 20นาทีสุดท้าย ครับอาร์เซนอล
I still haven't moved.
โอ้นี่ใครมาดูคู่นี้ก็ซัดกันไปแล้ว6ประตูนะครับ ฝั่งละ 3มาอาร์เซนอลต้องบุกบ้างครับโอ้โห
Nicely controlled.
โดนบุกกระหน่ำอยู่ฝ่ายเดียวครับเอเซ่ โอ้ใน30นาทีแรกนี่มาอย่างเหนือเลยครับอาร์เซนอลโอ้โหนำก่อน 3-0 นี่ว่าสบายๆแล้วนะครับ เอาละครับโยเคเลสพลิกแล้วยิงเอ้ายังไงครับเกือบไปครับ
Oh,
แต่มุมของอาร์เซนอลครับครั้งที่ 3
Well, what can I say? Truly wonderfully done.
โอ้เนี่ย นำ 3-0 นี่คือแบบนอนมาแล้วครับ3คะแนนแน่ๆครับโอ้โหไปมานี่ นาที70เสมอ 3-3 เฉยเลยครับ ครับเตะมุมของอาร์เซนอลครับดีแคน
Arsenal have turned to their bench and we're going to have a substitution.
ไรท์ เปลี่ยนหนึ่ง ตำแหน่งครับอาร์เซนอล ครับเอาเลวิสเคลลี่ลงมาแทนคาลาฟิลี่ครับเปลี่ยนแบ็กซ้ายนะครับ เปิดมาลูกนี้โขกไม่ได้ครับอ้าวแล้วจังหวะซ้ำก็ไม่มีคนครับ
Retrieved.
ซิมอนเคลียร์ทิ้งมาครับมีมาเตสเตลแค่ตัวเดียวก็ไม่ได้ครับ กาเบรียล
Gabriel.
เวลาเหลือน้อยเต็มทีเลยครับแหมจะแบ่งแต้มหรือเปล่าคู่นี้สเกลลี่ครับให้มาที่เอเซ่ เอเซ่หมาคนเดียวครับ
Glued to his feet.
เอเซ่ตรงกลางนี่มีเพื่อนเรียกอยู่โยเคเลสพลิกแล้วยิงโอ้โหไปติดบล็อก
Time to deliver.
ครับ
He's taken that really cleanly.
ติดโรเมโร่ครับอ้าวจังหวะนี้
The free kick's been given.
เป็นสเปอร์ได้แล้วสเตลเล่นเร็วครับ
Spence.
สเตลมาที่สเปนออกซ้ายมาริชาร์ลิสัน ริชาร์ลิสันมาที่ชาบี้ซิมอน ซิมอนวนครับวันนี้ซิมอนเล่นดีนี่ครับ ได้บอลตรงกลางเยอะมาเตสเตล สเตลออกมาที่ริชาร์ลิสันโยนมาทางขวาเปโดปอโรปาดเข้าด้านในไหมโอ้โหช้าเกิน
Time to
เอ้าชาบี้ซิมอนได้บอล
It's found its way through.
คูรูสหาช่องคูรูสยังไงจ่ายมาเปโดปอโรปาดเข้ามายิงเรียบร้อยครับโอ้โห4-3ครับ โอ้โหเหลือจะเชื่อครับ
And the game is well
โอ้สเปอร์ขึ้นนำเฉยเลยครับ
its head.
แล้วเป็นมาติสเตลครับโอ้โหตัวสำรอง ยิงคนเดียว2ประตูครับ
Oh, a goal of real quality.
โอ้โหงงเลยครับ
He made it look ridiculously easy.
โอ้แฟน อาร์เซนอลนี่งงเลยนำ ก่อน 3-0โอ้
Well, most of those go high and wide because of their difficulty.
โดนสเปอร์ยิง 4ลูกรวดครับแหม
He made it look like
เป็นไปได้นะครับโอ้โห
he does it every day.
สเปอร์เนี่ยขยับตัวสำรองก่อนด้วยนะครับ ขยับทั้งมาติสเตล บิซูมาครับ คือเติมเกมบุกหมดเลยนะครับ เพราะว่าบอลโดนนำอยู่ด้วย แต่อาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้ขยับเลยครับ ตัวรุกเนี่ยยังอยู่ที่เดิมครับแหม แล้ว ตัวสำรองของสเปอร์นี่ทีเด็ดเลยครับริชาร์ลิสัน1ประตู มาติสเตลอีก2ประตูครับ โอ้โห เครดิตตัวสำรองล้วนๆครับ ต้องให้เครดิตของโทมัสแฟรงค์เลยครับ แหมแก้เกม มาดีมากครับ
Changes on both sides, actually.
ครึ่งหลัง โยเคเลสตัวเปลี่ยนออกครับ ส่งมาร์ติเนลลี่ลงมาครับ
Well, it's been an absolutely fabulous spell for them.
โอเดแบร์ครับลงมาแทนคูดูส
They're starting to look unstoppable.
ด้วย แอสคอฟลงมาแทนเปโรปาโรครับ ครับสเปอร์เปลี่ยนตัวรับหมดเลยครับ
Rice.
เกมนำ4-3แล้วครับ โอ้โหนี่ ถือว่าเปลี่ยนตัวได้ดีนะครับ ส่งตัวรุกมาแล้วได้ประตูมาถึง3ลูกครับ
Gabriel.
ตอนนี้นำแล้ว 4-3 เปลี่ยนตัวสำรองเป็นกองหลังมาหมดแล้วครับ
Arsenal need of a breakthrough.
น่าจะตั้งรับเต็มที่เลยครับ เหลือ 5 นาทีสุดท้าย
Louder as they should, having brought this on themselves.
อาร์เซนอล ยังไงครับ จะตามตีเสมอได้หรือเปล่าครับ สเกลลี่แปะมาดีแคนไลท์
Maybe now position.
ไหลริมเส้นหมาโขก โอ้โหมงออกไปครับแม่ ลูกนี้ไม่น่าหม่งเลยครับ โอ้โห แล้วหม่งไม่ได้ลุ้นเลย
Wanted to make the keeper work though.
กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับลงมาแทนโยเคเรส โอ้แล้วดูหม่งลูกนี้ครับ ไม่มีการสะบัดอะไรทั้งสิ้นครับ มาร์ตินโอเดกาดครับลงมาแทนเดเซ่ช่วงท้ายเกมครับ ก็ยังไม่ฟิตสมบูรณ์เท่าไหร่ นี่ครับช่วง 10 นาทีสุดท้ายเนี่ยเป็นอาร์เซนอลครองเกมได้เยอะกว่านะครับ เพราะว่าสเปอร์นี่เน้นสกอร์แล้วครับ
Just brushed off the ball.
สเปอร์นี่ก็ไม่ได้บุกแล้วครับ ส่งตัวรับลงมาแพ็กเกมรับแล้ว โอ้บอลนำ4เม็ดครับ โอ้โหครึ่งแรกยังอ้าวแล้วจังหวะนี้ครับโอเดแบร์เปิดมาฉลับลูกนี้เตะทิ้งมาครับ
Ball out wide. Very necessary.
90 นาทีนี่จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าทดกี่นาที แอสคอฟทุ่มมาที่ชาบี้ซิมอน ครึ่งหลังทด 4 นาทีครับครับอาร์เซนอล มีเวลาแค่ 4 นาทีครับ
Time added on
ตามตีเสมอครับ
4 minutes.
4 minutes
Timber
ทิมเบอร์
down that right flank.
โอ้เรามา 2 นาทีแล้วครับรับซาก้าวนหาช่อง แหมทิมเบอร์มาที่ดีแคนไลท์ให้มาที่โอเดอร์การ์ดแล้วเป็นบอลแล้วครับ จังหวะสวนกลับของสเปอร์หลุดแล้วครับ โอ้โห โอเดอร์แบร์ครับ โอเดอร์แบร์หลุดแล้วครับ 1-1 1-1 โอเดอร์แบร์ยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟครับแหม ไม่ได้ลูกที่ 5 ครับแหมแล้วจบเกมไปเลยครับเป็นสเปอร์ครับโอ้โหบุกมาเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ 4-3 ครับ
In the end,
อาร์เซนอลนำก่อนถึง3-0นะครับ
now to build on
แล้วมาโดนสเปอร์แซงรวด4ลูกเลยครับจากตัวสำรองทีเด็ดทั้งนั้นเลยครับ
back on that. Yeah, and we know that derbies can often make predictions look silly.
จบเกมก็ เป็นทางฝั่งของสเปอร์นะครับนี่ครับโอกาสยิงสเปอร์เยอะกว่านะครับครึ่งหลังนี่
Take on a personality of their own,
ทำได้ดีกว่าเยอะเลยครับ
this one didn't really deserve to have a loser.
12-8 ครั้งนะครับ Man of the Match เกมนี้เนี่ย เป็น
Tonight's match, so just remains for me to thank Jim Beglin alongside me and to
มาติสเตลครับ 8.1 เรตติ้งเนี่ย ครับ โอเคนะก็ก่อนจะจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมันโซนด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ